สีขาวเริ่มกินนะครับ สีแดงกินคืน สีขาวทิ่มเบี้ยเพิ่มเข้ามา สีแดงขยับม้าผูกเบี้ย จากนั้นสีแดงเป็นฝ่ายกินก่อน สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวถอยม้า สีแดงกินเบี้ย ต่อมาสีแดงเอาเม็ดไล่โคน โคนขาวบุกขึ้นมา สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงจบด้วยเรือ เคลียร์พื้นที่หมด จากนั้นสีขาวเดินม้าไล่เรือ สีแดงเอาเรือกินเรือ สีขาวกิน สีแดงเอาเรือหลบ สีแดงเดินเบี้ยผูกเม็ด สีขาวใช้เบี้ยกินนะครับ สีแดงใช้โคนกินเอาออกมาใช้งาน จากนั้นสีขาวเดินม้าจับเรือ สีแดงกินแลกม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงหงาย สีขาวขยับเรือจับเบี้ยหงาย สีแดงจึงเอาเม็ดเข้าไปผูก สีขาวเอาม้าแลก สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับเรือ สีแดงถอยโคนไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ สีแดงกิน สีแดงจึงขยับเรือ สีขาวเดินเรือ สีแดงเอาเรือกดโคน สีขาวใช้เรือกินเบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวกินครับ สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงเดินโคนขึ้นไป สีขาวหงาย สีแดงลุก สีขาวถอย สีแดงขยับ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงหงายเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเรือครับ สีแดงเดินโคนขึ้นไป สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว สีแดงดันโคน สีขาวหงาย สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเข้ามุม สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเบี้ยหงายเข้ามา สีแดงเดินเบี้ยหงายหลบไป สีขาวขยับเบี้ย สีแดงปิดเกม ลุก จน